สธ.ยันวงเงินจ่ายค่าตอบแทน P4P เจ้าหน้าที่สายบริหารในพื้นที่เหมาจ่ายเดิมไม่ลดลงนายแพทย์สุพรรณ ศรีธรรมา รองปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ความคืบหน้าการจ่ายค่าตอบแทนตามผลการปฏิบัติงานว่า ขณะนี้กระทรวงสาธารณสุขได้วางแผนดำเนินการใน 4 กิจกรรมหลัก เพื่อให้ทุกแห่งสามารถเบิกจ่ายค่าตอบแทนตามผลการปฏิบัติงาน ได้แก่ 1. การชี้แจงทำความเข้าใจเจ้าหน้าที่รายจังหวัด 2. ศึกษารวบรวมข้อมูลการปฏิบัติงาน 3. การกำหนดคะแนนกิจกรรม ซึ่งจะต้องพิจารณาควบคู่มาตรฐานของงาน และ 4. การเก็บผลการปฏิบัติงาน เพื่อนำมาคิดค่าคะแนน โดยขึ้นอยู่กับความพร้อมของโรงพยาบาลเป็นหลัก ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเตรียมงบประมาณ 1,000 ล้านบาท เพื่อจ่ายค่าตอบแทนตั้งแต่เดือนเมษายน 56 และมีหลายแห่งเริ่มจ่ายได้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนายแพทย์สุพรรณกล่าวต่อว่าสำหรับเจ้าหน้าที่ในสายงานบริหารทั้งหมดตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 9 กำหนดให้ได้รับค่าตอบแทนตามผลการปฏิบัติงานเช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนทุกสายงานเพื่อความเป็นธรรมโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่ที่เคยได้รับค่าเบี้ยเลี้ยงเหมาจ่ายและจ่ายตามผลการปฏิบัติงานส่วน1% ที่กล่าวถึงนั้นเป็นเงินที่กระทรวงสาธารณสุขกันไว้เพื่อชดเชยให้โรงพยาบาลที่ขาดสภาพคล่องทางการเงินโดยเป็นวงเงินค่าจ้างของบุคลากรสาธารณสุขทั้งหมดอย่างไรก็ดีกระทรวงสาธารณสุขได้ตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการด้านวิชาการและติดตามประเมินผลเพื่อกำกับระบบการจ่ายค่าตอบแทนตามผลปฏิบัติงานทั้งระบบพร้อมเร่งดำเนินการปรับปรุงการกำหนดพื้นที่ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ 8 ให้เห็นเป็นปัจจุบันซึ่งขณะนี้เปิดโอกาสให้ทุกจังหวัดส่งข้อมูลเข้าส่วนกลางและมอบให้ผู้ตรวจราชการร่วมพิจารณาด้วยเนื่องจากเป็นผู้รู้พื้นที่ดีที่สุดแล้วนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการโดยเร็วที่สุดเพื่อให้การจ่ายค่าตอบแทนครั้งนี้เป็นไปอย่างยุติธรรมต่อไป